เขาจะมีโอกาสแบบลงมาเจอกับผู้คนไหม
จริงๆเขาอยู่ร่วมกับผู้คนมานานมากแล้วมีหลายเผ่าพันธุ์ที่มีร่างของมนุษย์ ครอบทับอยู่ที่บางทีเราดูในอินเทอร์เน็ตที่เขาชอบถกเถียงกันเรื่องนักการเมืองคนดังๆเซเลบในที่อเมริกาหรือใดๆที่เวลาบางทีพูดอยู่แล้วตาเขาเปลี่ยนเป็นเป็นลายเหมือนเป็นเป็นเป็นตาขวางที่เป็น reptilian
อืมอืมอืม เอ้ยหนูเคยเห็นว่าที่เขาเอาวิดีโอล่าสุดมาลงใน TikTok อะเหมือนมีคนเจอตั้งแต่ยุคแบบเก่ามากแล้วอะ
เน้น ใช่ใช่ถูกถามบ่อยที่สุดเขามาทำไมบนโลกนี้
อืมอืมอืม
จริงๆมันหลายภารกิจเขาอยู่กันมานานแล้วกับเราใดๆไม่หรอกถ้าล้างเขาคงล้างไม่นานแล้วเขาไม่รอตรุษจีนปีหน้าหรอกนึกออกป่ะเออ
เขาจะมาล้างโลกเราไหม เออเราก็ว่าอยู่เนี่ยจะโลกจะแตกโลกจะหนูรีบใช้ตังค์เลยนะเพราะหนูนี่ยังไม่ใช้ตังค์เลยนะ
ใช่ไม่ต้อง สังเกตเวลามีภัยพิบัติใหญ่ๆเนี่ยจะตามมาด้วยการถ่ายคลิปแล้วเจอวัตถุบินบางอย่างที่มันอยู่เหนือภัยพิบัติที่กำลังเกิดขึ้นจากที่เราศึกษาในใน
อืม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 
part ของเรานะ
อืม
เขาจะพูดถึงเรื่องการที่มันจะมีภัยพิบัติอันใหญ่มากๆเกิดขึ้นในอนาคตเขาพยายามที่จะช่วยแล้วก็ save ทุกอย่างให้มันเป็นไปได้มากที่สุด